ค่ะ พี่เขาเอามาให้ปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมพี่เขาจำได้ใช่ไหม ให้ ให้ตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ก็ยังไม่เบื่อ แล้วก็ไม่มีใครทานเหมือนเดิม แต่ตอนกลางคืนนะเยอะเนาะ
ตรงกลางคืนเยอะครั้งที่แล้วที่เราขึ้นเรือ
<laughs> ยังไม่มาสงสัยเรือแล่นเยอะวันนี้ เรือเยอะปลาเขาจะไม่มาหรอก
เพราะอะไร
เขาตกใจ ทุกทีเรามาแบบตอนกลางคืนมันเงียบๆหน่อยนะคะ
เขาก็จะมา หาอาหาร
เขารู้ว่าปีมา
เขาเรียกว่าหนูมา
อ่ะงั้นหนูทานแทนนะที่เหลือ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday ค่ะพี่ต่อแล้วก็ Happy Valentine ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ